เอ่อดีดีขึ้นมาก
สวัสดีค่ะ น้องแคทรักเข่าคลินิกค่ะ
ชื่อสุมนทาศรีหิรันนะคะ อายุห้าสิบหกจ้ะ
ก่อนที่จะมารักษาที่นี่คุณแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ปวดปวดหัวเข่าปวดมาก แต่นอนกลางคืนเราก็ ร้องอ่ะ ประมาณนั้นปวดทรมาน
อ่า ทีนี้คุณแม่เจอที่รักษาของเราได้ยังไง
อ๋อพอเรามีอาการเราก็จะเปิดเปิดดูในเฟซอะไรเงี้ยพอเปิดไปเรื่อยเรื่อยๆแล้วก็หาหาดูข้อมูล
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเจอที่เรา
แล้วเราก็เลยมาเจอที่นี่
นี้อาจารย์หมอประเมินว่าคุณแม่เป็นเข่าเสื่อมระยะที่เท่าไหร่คะ
อืมระยะสามจ้ะ
เป็นระยะที่สามแล้วเนาะ คุณหมอแนะนำให้คุณแม่ฉีดกี่ครั้งคะ ฉีดอะไรบ้าง
คุณหมอแนะนำให้ฉีด พี อาร์ พี สิบครั้ง
ค่ะ ตอนนี้เป็นเข็มที่เท่าไหร่แล้วคะคุณแม่
เข็มที่หกจ้ะครั้งที่หก
อ่า เข็มที่หกแล้วตอนนี้อาการคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
เอ่อดีดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากเลย
เพราะว่า ไม่ปวดแล้วก็เวลาเดินมันก็ไม่ไม่มีอาการร้าวไปถึงข้างหลัง ดีขึ้นเรื่อยๆ
เนาะ โอเค
ถ้าท่านใด มีอาการแบบนี้นะคะ ก็มาที่รักเข่าคลินิกได้เลยค่ะ
ปวดเข่ามารักษาเข่า
กับรักเข่าคลินิกกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ